โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยผมนะก็ในวันนี้นะครับผมเราก็ผมนะก็มาอยู่กันในเกม Roblox All Star Defense ผมเป็นเกมใน Roblox ครับผมนะเป็นแบบใน Roblox นะครับผมนะ มันก็เป็นแนวแบบมันก็เป็นแนวแบบ Tower Defense นะครับแบบ Defense and the Tower Defense นะครับผมนะเป็นเกมใน Roblox นะครับผมนะเป็นเกมที่แบบมันจะมีตัวละครในแบบอนิเมะนะครับที่ชื่อมันจะแปลกๆหน่อยครับผมนะทำไมถึงชื่อแปลกนั้นก็แปลว่า ผมนะเป็นลิขสิทธิ์นั่นเองนะเฮ้อโอเคนะครับ เดี๋ยว ก็รอนะครับ โอเคมาแล้ว นี่มันมาแล้ว All Star Tower Defense ผมเป็นเกมแนว Defender นั่นเอง Tower Defense นะครับ รอให้มันโหลดโอเค คลิปนี้ก็จะอาจกระตุกเป็นบางส่วนนะครับผมนะทำไมถึงกระตุกทำไมถึงกระตุกนะครับ เพราะโทรศัพท์ผมแม่งโคตรกากเลยนะครับผมนะ พอผมเล่นเกมแบบเพวันอะไรที่แบบมันแบบเป็นกิกอะแบบ ไม่กระดูกไม่กระตุกนะแต่พอเล่นเกมแบบเอาแบบเนี้ยคนดูแม่งกระตุกเฉยเลยงงโอเคนี่อันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับ เอาตัวอะไรเอาเนี่ยนารูโตะเออนี่ไงนารูโตะเอาอัปเกรดได้นะครับ200อัปเกรดไปเลยนะครับ ผมก็เพิ่งนั่นมานะครับ เพิ่งเล่นนะครับเอาไปนารูโตะโอเค wave เคลียร์นะครับ เป็น wave แรกนะครับ มี15 wave นะฮะ ผมขอพูดเลยนะครับว่าคลิปพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเก่งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นหลังไมค์อีกเช่นเคยนะครับ หลังไมค์โนหนึ่งไว้น้อง โอ้ยเฮียมันเยอะจังจังวะเนี่ย ผมว่าคลิปนี้มันน่าเบื่ออันแน่เลย อย่างนั้นก็ขอ จบคลิปแป๊บผมเชื่อผมเถอะนะครับ คลิปนี้มันจะสั้นมากนะครับ เพราะมันน่าเบื่อนะครับ โอเคนะครับ เพราะคือคลิปนี้คืออย่างแรกเลยครับ ที่คนดูจะเห็นในคลิปนี้ผมคือการเล่นไม่เป็นนะอย่างนั้นแล้วก็ Time Lapse โอเคครับคนดู ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 15 เพชรนะครับ จากนั้น อย่างแรกเลยนะ คือผมจะ summon ตัวละครผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมได้ตัวอะไร เฮ้ย จอนโจ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย แต่ผมรู้ผมนะว่าตัวนี้มันมาจากอนิเมะโจโจ้นะครับ แต่คือผมก็ไม่ได้ดูโจโจ้อะไรแบบ เป็นแบบขนาดนั้นนะผม แล้วก็มือหืมไหนะครับ สำหรับโจโจ้นะ แต่ก็ผมก็รู้บ้างนะว่ามันเป็นตัวแล้วมันเป็นอะไรยังไงมานะครับ พูดอย่างเออเลย โอเค ขอเคลมหน่อยละกัน เคลมเพชรได้เพชรมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เออผมนะ คลิปนี้ก็ได้ตัวใหม่ผมมาเป็นตัวสามดาวนะครับ จอนโจ้ จอนโจ้นะครับผมนะ โอเค คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะโหดขึ้นกว่านี้แน่ๆนะครับผมนะ โอเค สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ and กด subscribe เลย and กดติดตามนะฮะ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ